สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับ Happy Day ค่ะ วันนี้นะคะจะชวนทุกคนมาทำขนมหยกมณีค่ะ ส่วนผสมนะคะก็ตรงหน้านี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวขั้นแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการที่ปั่นน้ำใบเตยกันเลยค่ะ โดยใบเตยที่เราใช้จะใช้เป็นเตยหอมนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า ใบค่ะ ก็ให้นำมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้ใส่เข้าไปในเครื่องปั่นได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำสะอาดหนึ่งถ้วยตวงนะคะ ก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ตอนนี้นี่คือแบบกลิ่นใบเตยหอมมากๆ ฟุ้งทั่วห้องเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ปั่นน้ำใบเตยเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาน้ำใบเตยที่ได้เนี่ยมากรองผ่านผ้าขาวบางค่ะ ซึ่งเราจะพับผ้าขาวบางซ้อนกันประมาณ สามถึงสี่ ชั้นนะคะ แล้วก็กรองได้เลยค่ะ น้ำใบเตยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพักเขาไว้ก่อนนะคะ ขั้นต่อมาค่ะ เราจะมานึ่งมะพร้าวกันนะคะ ก็ให้เราเตรียมหม้อนึ่งได้เลยค่ะ ตอนนี้ตัวหม้อเราก็พร้อมนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานึ่งมะพร้าวกันเลยค่ะ โดยจะนึ่งเป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ที่เรานึ่งเนี่ยเพราะว่ามะพร้าวเขาจะได้เก็บได้นานแล้วก็ไม่เสียค่ะ มะพร้าวเราก็นึ่งเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาตักใส่จานเลยนะคะ แล้วก็แผ่ให้เขากระจายกระจายค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเติมเกลือเล็กน้อยนะคะ ประมาณ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา หรือว่าตามรสชาติที่ทุกคนชอบได้เลยค่ะ จากนั้นก็เติมเกลือได้เลยค่ะ สามารถปรับตามรสชาติที่ชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติตามชอบได้เลยนะคะ จากนั้นก็พักมะพร้าวของเราไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มกวนสาคูกันแล้วค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้นำสาคูเนี่ยครึ่งถ้วยตวงใส่กระชอนแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าสะอาดหนึ่งถ้วยตวงค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราเริ่มกวนได้เลยค่ะ โดยเราเนี่ยจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำเขาเนี่ยจะเริ่มแห้งค่ะ จากนั้นก็ค่อยเติมน้ำใบเตยต่อเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยเขาแห้งไปเยอะมากๆแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำใบเตยหนึ่งถ้วยตวงที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็คนต่อได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดูด้วยว่าเราอยากได้ตากบเนี่ยขนาดประมาณเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเราเนี่ยชอบขนาดตากบเท่านั้นแล้วเนี่ยก็ให้เราใส่น้ำตาลลงไปได้เลยนะคะ มันจะเป็นการหยุดไอ้ขนาดตากบไว้ค่ะ เม็ดสาคูของเราได้ตากบตามที่ต้องการแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ
ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ
จากนั้นก็คนต่อเลยนะคะ กวนต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ความเหนียวที่ต้องการค่ะ ขนมหยกมณีของเราจะเสร็จแล้วค่ะ เขาก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นเหนียวๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาเขาเนี่ยเทใส่ถาดแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยนะคะ ให้เขากระจายกระจายแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเย็นนะคะ
และตอนนี้นะคะ ขนมหยกมณีของเราเนี่ยก็เย็นตัวแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ น่าทานไหมเอ่ย เดี๋ยวเราก็จะมาตักเขาเป็นก้อนกลมๆนะคะ ใครชอบขนาดเท่าไหร่เนี่ย ก็แล้วแต่เลยค่ะ แล้วก็จะเอามาคลุกกับมะพร้าวนะคะ มาลองตักกันเลยค่ะ ไม่รู้ว่าตักแล้วจะรอดหรือเปล่า ได้หนึ่งคำแล้วค่ะ ใส่จานไว้ก่อน นี่ค่ะ เราก็ทำเสร็จออกมาแล้วค่ะ ทาดา เราจะต้อง เข้าสู่กระบวนการสุดท้ายนั่นก็คือการชิมค่ะ
นี่นะคะก็จบไปแล้วค่ะกับขนมหยกมณีนะคะ เมื่อกี้ที่ชิมเนี่ยคือแบบเขาหวานกำลังดีเลยนะ แล้วถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วกินตอนเย็นๆก็คือฟินไปอีกแบบนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามมาจนจบ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย